แค่เดินเฉียดผ่าน แล้วเผอิญว่าเขาก็จะเรียกเราอย่างนี้ปึ้ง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 
เราสถานการณ์ ไม่ถ้าเราหันไปเงี้ย
ใคร โอ้ดีใจมากอันนั้นคือครั้งแรกที่
จริง
FC
ทักเราครั้งแรกเลย
ครั้งแรกแล้วเขาก็บอกว่า
เอาจริงๆถ้าเกิดมีคนดูเขาอาจจะคุ้นหน้าคนนี้นะ
อย่าบอกนะ
เออ
โสดหมด
ว่ารู้สึกยังไง
รู้สึกยังไงคะ
เจ้าจะนิ่งเลย
ไม่นะเอ้า
ส้มโอส้มโอส้มโอ นั่นแตงโม
เกี่ยวกับส้ม
อ๋อ
เขามีแต่แตงโมแตงโมแตงโม
เมื่อกี้ลองด้วยกันนะ
แตงโมแตงโมแตงโม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรา
Happy Boy
มาเยือนย่าน
ทองหล่อ
พวกเราแต่งตัวสวยกันเป็นพิเศษ
สวยไหมอ่ะสวยไหมคะ
ไหนหมุนโชว์หนึ่งที
อาจี อาจีอยากกำลังหมุนเร็วกำลังหมุนเร็ว
hang out สักนิดสักหน่อย
hang out นิดหน่อยมากับ
กับเพื่อนเพื่อนนินเน้นแล้วก็เพื่อนรันก็จะมีตามมาด้วย
เพื่อนๆใช่ วันนี้เราก็แค่
มานั่งฟังเพื่อนนินเมามอย เพื่อนรันแก๊งขาไก่ก็จะตามมาด้วย
อุ้ย ขาไก่แล้ว
ใช่เขาตั้งชื่อแก๊งแล้วนิน
เฮ้ยจริงเหรอแล้วแก๊งเพื่อนนี้ต้องชื่ออะไรดีอะ
คนสวยบาร์บี้
โอ๊ย
<laughs> เพราะว่าแอบเห็นเพื่อนนินมาแล้ว คนสวยบาร์บี้
แก๊งนี้นะคะขอตั้งชื่อเลยว่าคนสวยบาร์บี้
บาร์บี้ ก็มา hang out เบาๆนะคะ เพราะว่าเราก็เพิ่งเปิดเรียนไปอาทิตย์แรกเนาะ
ใช่
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย
หนักแน่นอนค่ะ
ใช่ก็เลยจะมาทำคลิปแบบ hang out chill ๆให้ทุกคน
เห็นว่าเราก็มีมุมชิลบ้า
ชิลบ้างไปเดี๋ยวเพื่อนเรารออยู่ที่ร้านแล้ว
ง
เดี๋ยวไปร้านกัน
เราดีใจเป็นพิเศษอะ
มันคึกอะมันคือฮอร์โมนวัยรุ่นมันพุ่งพล่านยังไงก็ไม่รู้อะ
แล้ว ใช่ทุกคนอย่าเพิ่งคิดว่าเราแบบว่านักเที่ยวนะ
ไม่ใช่ ถึงร้านแล้วไป
เว้ยใกล้จังแต่
เข้าร้านเลย สวยทุกคน
ไหนชื่ออะไรกันบ้าง มันก็ต้อง energy เท่านี้แหละเนาะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นนะคะ อายุ 22 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเดวี่ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อนายค่ะ
ทำไมถ้าเกิดหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแก๊งนี้แปลกหน้าแปลกตาไปหรือเปล่าเปล่าเลยนะคะอันนี้ก็แก๊งเพื่อนนินที่คอสมอสนะคะเอาแล้วเรารู้จักกันได้ยังไงอะ
ไปแข่งกันรายการหนึ่ง
รายการ Survivor ก็ได้มารู้จักกัน เพราะว่าเราอ่ะอยู่ทีมเดียวกันตอนวีค3แล้วก็สนิทกันตอนนั้น
ไม่ขาดออกจากกันเลยตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่
เอาจริงๆถ้าเกิดมีคนดูเขาอาจจะคุ้นหน้าคนนี้นะ
โสดละสวยสวยละโสด
สวยสวยละโสดไม่
อาจจะ happy ใช่ไหมใช่ไหม
แล้วตอนนี้เรียนจบกันหมดยังคะ
ทำงานกันแล้วค่ะ
อุ้ยทำงานแล้วดูเรายังไม่จบเลย
แต่เราทำงานแล้วไง
อุ้ย
เราทำงาน Happy Boy แล้วไง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วตอนนี้คืออยู่ในเป็นไอดอลหรือศิลปิน
เป็นศิลปินด้วยค่ะ ตอนนี้ชื่อวงว่า Cosmos
อ๋อคือได้เดย์อ๋อได้เดย์ได้เดย์
ใช่ได้เลยมีเพลงแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นนักแสดงด้วยแล้วก็กำลังจะมีซีรีส์ด้วย
ใช่ค่ะ ก็รอติดตามกัน ชื่อเรื่องว่า
พี่วาคะรักหนูได้ไหม
ใช่ค่ะ เอ้ย
FC นี่หลงแล้วนะ เพื่อนสวยมาก
แต่อย่าปันใจเยอะนะคะ เราหนู
ไอ FC มา
ขาดความอบอุ่นอยู่ค่ะ
ใช่ เราสองคนยังเหงา อย่าเพิ่งหนีพวกเราไปไหนนะคะ
ค่ะ
หิวไหม
เออหิว
หิวไหม
มีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มค็อกเทลม็อกเทลได้หมดเลย แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้จริงๆแล้วเนี่ยแค่เดินเฉียดผ่าน แล้วเผอิญว่า
เราสถานการณ์
เขาก็จบเรียกเราอย่างนี้ปึ้ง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 
ไม่ถ้าเราหันไปเงี้ย
ใคร โอ้ดีใจมากอันนี้คือครั้งแรกที่
จริง
FC
ทักเราครั้งแรกเลย
ครั้งแรก แล้วเขาก็บอกว่าอยากให้มาที่นี่พวกเราก็เลยแบบว่าคิดคอนเทนต์มาว่าแบบอยาก่จะมา
ใช มาที่นี่เด็ก
เมาท์มอยเบาๆ
กับเพื่
ใช
อนๆ
่
ให้เพื่อนๆเราได้สังสรรค์บ้าง
โอเคเดี๋ยวรออาหารให้เสิร์ฟอาหารเลยไหม
เอ้ย เออ เสิร์ฟอาหารเลย
ได้กับเครื่องดื่ม
ได้ อันนี้เขาต้อนรับแก๊งบาร์บี้ปะคะ
ใช่ ก็อาหารน่ากินมาก มีคนรู้ใจหรือยัง เอาแค่คนรู้ใจดีกว่ารู้ใจรู้ใจ
รู้ใจเอารู้ใจ ขอบเลยขอบ
อะไรค่ะ
ก็อยากจะมีเนาะสวยขนาดนี้มันก็ต้องมีสักครั้งแต่มันก็ไม่เข้ามา
อย่าบอกนะ
เออว่าโสด
โสดหมด
เอาดี
โสด
เอาดี
แท็กทีม
สาวโสดเฮ้
เอาใจเรา
ส่วนใหญ่คนโสดมักจะสวย
จริง
แต่ว่าส่วนใหญ่โสดหมด
แต่เรา
แล้วเราโสดนาน
สวยสดหมดสดนานด้วย
เอ้ยแจกไอจีหรือยังยังไม่ได้
เริ่มจากนุ่นเนาะนุ่นนะคะก็จะเป็นนุ่น NNTYP นะคะ
ค่ะ ก็ IG นะคะ DEVIYAPHA ค่ะ
NAIAKN ค่ะ
แก๊งสาวโสด
ไปค่ะ
จีกับ
ส้มโอ
ส้ม
ส้มโอส้มโอ
ส้มโอส้มโอ นั่นแตงโม
เกี่ยวกับส้ม
อ๋อ
เมื่อกี้ลองด้วยกันนะ
เขามีแต่แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
เราสาวสวยเรามั่นใจทำอะไรไม่ผิด
เรามั่นใจ
ตลกเขามีเสน่ห์กันไง
แต่ก็ไม่มีใครเหมือนเดิม
ลองชิมไหม
เป็นไง
ยกนิ้วคืออร่อยมาก
อร่อยไหมนิ้นเกมป่อง
อืม
อร่อยแต่ถ้ามีข้าวอ่ะ ก็จะอร่อยทุกคนมันกินง่ายด้วยอ่ะ
อ่ะรันอยากรู้แล้วแบบสาวๆโสดๆสวยๆแบบนี้ปกติ activity ชอบทำอะไรหรือว่าวันหยุดเนี่ยไปไหนบ้าง
จริงๆส่วนใหญ่ก็ทำงานกันแล้วก็จะมีนัดมา hang out กันบ้างแบบกินข้าวกรุบกริบกันฉบับสาวโสดอะเนาะ
อินเตอร์หน่อย
ถ้าเป็นวันหยุดเลยจริงๆเนี่ยก็จะแบบไปตีกอล์ฟอะไรอย่างงี้ ไปออกรอบตีกอล์ฟสายตีกอล์ฟแบบชอบ
คนนี้เขาใส่ตีกอล์ฟ
เหมือนกันแต่ไม่ได้ตีมา4
มาก
เดือนแล้วอะได้ขาย
อ้าวไม่เป็นไร ใช่
นัดแบบ joy ๆเราไปแบบ
ได้ได้เลย
ชิลๆ
ได้
ถ้าวันหยุดนุ่นเนี่ยหาเวลานอนหาเวลานอน
อ๋อทำงานเยอะ
ติดบ้านไม่ค่อยเที่ยวออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมอะไรอยู่บ้านอย่างเช่นดูซีรีส์สุดๆเลยคือเล่นเกม
แต่เน้นอยู่บ้านไม่ได้ <laughs> มันเบื่อ
อะไรคุณก็ออกกำลังกายอยู่ทุกวัน
อ่าใช่ใช่แต่ช่วงนี้ออกกำลังกายค่ะ
นี่วันนี้เขาเรียนเสร็จเขากลับบ้านไปออกกำลังกายค่ะ
กลับบ้าน แต่ว่านิ้นมีคำถามหนึ่งเชื่อว่าทุกคนก็ต้องอยากรู้
อ่ะ อืมอืมอืม
สเปคยังไง
เริ่มจากทางโน้นก่อนเลยดีกว่า
อ่าทางนี้แหละค่ะ <laughs> บอกไปหลายคลิปแล้วอันนี้ดีกว่า
สูงขาวประมาณ180เพราะว่านี่เป็นคนสูง
สูงมาก
จะไม่เน้นหล่อแต่จะชอบคนน่ารัก
อ่าสเปคชัดเจน
สูงอะเพราะว่าเราก็เป็นคนสูงเหมือนกัน
อืม
เรื่องอายุชอบคนอายุมากกว่า
เด็กกว่าแต่มีวุฒิภาวะได้ไหม
ก็ได้หมดไม่ติดตอนเนี้ยแต่ว่าแบบขอคนที่แบบมีความคิดโตหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย โต หรือว่าบางทีเขาจะงงแงงก็ได้แต่ว่าแบบอย่าเว่นเวอร์
ใช่ใช่ใช่เพราะเราก็แบบทำงานมาหนักแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ เข้าใจ
ไอ้เต้าขาวตีอ่ะชอบแบบไอ้เต้าแบบหมา
เออไอ้เต้าขาตี
ใช่เป็นคนเดียวกันไหมคะ
น้อย <laughs> น่า
อ่าอย่าโน
สมัยเนี้ยจริงๆป่ะถ้าโตขึ้นแล้วมันก็ไม่มีสเปคที่ตายตัวป่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่มี
ใช่
เออ
เลย
บางทีสเปคอาจจะเปลี่ยนไปตามซีรีส์ที่ดู
เออ
เอ้ย
จริง
แต่ของรันจะแบบไม่คือไม่เน้นตั้งแต่แรกถามว่าอ่ะทุกคนอาจจะไม่ค่อยมีสเปคแต่รันนะไม่มีเลยไม่มองเลยเป็นศูนย์แล้วค่อยมาดูที่นิสัย
เห็นใครแล้วแบบว้าวว้าวทุกคนอะเอาจริงๆแต่ว่าสุดท้ายอะถ้าจะแบบมาเป็นแฟนหรือว่าเป็นคนคุยก็คือต้องนิสัยต้องมาก่อนอืม
ถ้าใครแบบว่า ใช่ใช่ใช่ถ้าสมมติวันนี้เรากินข้าวกับคนนี้แล้วเราแบบว่าอยากเจอเขาในวันพรุ่งเนี้ยอ่ะคนนี้ใช่
เออใช
อ่ะต่อให้เขาแบบไม่ตรงสเปคเลยแม้แต่อย่างเดียวความรู้สึกใช่ใช่
่ ใช่
พวกเราผู้หญิงเน้นความรู้สึกเป็นหลัก
ความรู้สึกนะคะแล้วความรู้สึกมันก็ห้ามกันไม่ได
อ่ะ <laughs> ใจมันอ่อนแอ
้ อ่อนแอ ใจมันอ่อนแอ
ใจมันอ่อนแอเธอรู้ไหม
คลิปนี้พี่นิกกี้ต้อง
กดไลค์
กดไลค์ให้นะคะ
แล้วก็ต้องแชร์ให้ด้วย
ถ้าสมมติว่าคุณเจอผู้ชายที่ชอบ คุณจะรู้สึกยังไงคะ
ก็จะนิ่งเลย
ไม่นะเอ้า
เอาเอา
พูดเล่นพูดเล่น
เวลาที่คนนี้นะคะ เจอคนที่แบบรอเราเอาการตัวแทบปิว อย่างนี้เลย
ตัวเหลว อ๋อ เน้นแรงไว้ก่อนสายรุนแรง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเขาอยู่ใกล้ก็จะมีทริคอะไรบางอย่างที่เราสามารถรู้กันได้แต่ไม่กล้าไปจีบอยู่ดีอะคือเห็นเป็นคนแบบนี้นะแต่ว่าพอเจอคนที่ชอบก็คือเฉยมาก
ใช่
ไม่กล้า
เราจะอยู่อย่างนี้อ่ะอันที่เมื่อกี้ถามเราก็จะอยู่แบบจริง ฟังเออะจริง ชอบคนนั้นเอ
เบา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 
เบาๆแต่ไม่ให้เขารู้
ของร้านนี่คือเก็บทรงแล้วค่อยบอกวันพรุ่งนี้เลยนะหมายถึงบอกเพื่อนอ่ะใช่เก็บเงียบเลย
ยังไงยังไง จริงเหรอ เอาดี
ใช่แล้วเราจะแบบว่าไม่คุยด้วยใช้สายตามองแอบมอง
เออ อ่ะหลังจากนี้ก็รู้กันเอาเวลาเห็นเออ
ใช่เราจะแบบ
ถ้าเจอคนที่แบบชอบจริงคือไม่พูดไม่จา
เรานิ่งเนาะเราจะเป็นคนนิ่ง
ใช่นิ่ง
ไม่สนใจ
เราก็เลยยังโสดนะตอนนี้ค่ะ
ใช่
หนูมีความเชื่ออย่างหนึ่งไม่ว่าจะใน IG หรือว่าถ้าเจอต่อหน้านะถ้าเราชอบเขาแล้วเขาชอบเราอ่ะ
เดี๋ยวเขามาเอง
มันมาเอง
ใช่
ส่งสัญญาทางจิตค่ะ <laughs> ชอบลึกๆอ่ะแล้วอยู่ดีๆอ่ะคนนั้นเขาอาจจะทักมาแต่ว่าถ้าเขาไม่ชอบเราส่งสัญญาณทางจิตของเราก็อาจจะส่งไปไม่ถึงมันเป็นอย่างนั้นมีไหมคะแบบว่าแอบชอบใครแล้วเราไม่กล้าทักแต่อยู่ดีเขาทักมา
เออเออเออ เออเออเออ
เออชอบนะ
หายไป
ก็หายไป แต่ก็ไม่เห็นเขาทักมาเลย
บางทีเราต้องไปกระตุกเขาหน่อยหรือเปล่า
หรอ ถ้าเขามีแบบยอดฟอร์20 ล้านฟอลอย่างเงี้ย
อ๋อน่าจะกระตุกไม่ขึ้นนะ
เป็นคนที่ชอบคนยากก็คือแบบชอบแบบวิหล่อหล่อหล่อแค่นี้แต่ไม่ได้ชอบแบบจิตใจแต่ถ้าชอบแบบคนที่คุยเข้ามาเขาจะเข้ามาแต่ว่าเราไม่ได้ชอบเขาแล้วก็ค่อยๆเริ่มอันนั้นอะ
อืม
อ๋อมันก็จะเป็น feel นั้น
ถึงจะแบบ feel นั้นมากกว่า
นี่สมมติว่านี่น่าจะชอบใครนะจะแบบแอบส่งสัญญาณเล็กๆอาจจะแค่แบบอ่ะไปส่องบ่อยหน่อยหรือว่าแบบแค่กด like story แต่ว่าเราจะไม่ทักเขาไป
อ่า
เป็นการส่งสัญญาณว่าฉันอยู่นี่นะฉันอยู่นี่นะฉันมีตัวตนนะอะไรอย่างงี้แต่ว่าเราจะไม่จีบเขา
รู้สึกนิดๆนะ เอ้ ยหรือว่าหนูต้องใช้มุกนี้บ้างเพราะว่าไม่เคยเลย
แต่เราไม่กล้าค่ะ
เออใช่
มีคนมาจีบไหม
ก็มีบ้างค่ะประปรายแต่ว่าตอนนี้มุ่งงานก่อนค่ะความรักยังไม่มุ่งค่ะเพราะว่าเรียนหนักด้วยทำงานอีกอะไรอย่างนี้ยังไม่มีเวลา
ใช่ใช่ใช่ โฟกัสอย่างอื่น
ใช่ไม่ได้ปิดกั้นแต่ก็ยังแค่ยังไม่พร้อมแค่นั้นเอง <laughs> ชอบคนสู้ค่ะก็ทักมาสู้เยอะๆนะคะ
แห้ง แห้งเหือดมากแต่ไม่มีคนมาจีบเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวคิดไม่ออกอาจจะ
อุ้ย
เฮ้ย
สายตรงเลยก็ได้นะ
ที่บอกว่าจะมีแค่แบบยอมแยมแบบแค่
เอามันยอมแยมยอมแยมแบบจีบนิดๆให้แบบ
อืม
ไม่มี DM ก็คือว่างมากแต่ว่ามีแค่แบบกดไลค์ปึ๊กปึ๊ก
บ่อย
อ่
ปึ๊กเฉย
ๆอ๋อ แล้วก็ไปกดไลค์กับกระตุก
า
อะไรกัน
กระตุกกระตุก
ไม่รุกไม่รุก feel นั้นไม่รุก
ๆไม่รู้ไม่รู้
เอาจริงๆคือเหมือนเป็นคนไม่ค่อยได้แบบเช็คโซเชียลด้วย ใครที่แบบมากดไลค์อะไรเงี้ยไม่รู้นะ เพราะว่าไม่ดูเราก็ไม่ได้แบบมานั่งไล่ดูว่าแบบใครมากดไลค์ถ้าแบบกดไลค์มาอันนึงก็ไม่รู้หรอกว่าอันต่อไปเรากดไลค์หรือเปล่า
อ๋อเออใช่ใช่
เพราะฉะนั้น DM
เริ่มเป็น
ส่วนนี้นะไม่ได้ตอบแบบดาราหรือแบบติดตลกอะไรนะมันไม่มีคือไม่มีจริงๆ <laughs> เหมือนพี่เดวี่ที่แบบใครกดอะไรมาก็คือไม่ได้สนใจอยู่แล้วแต่ DM เนี่ยคือไม่มีเลยแต่ DM เนี่ยคือไม่มีเลยแล้วด้วยที่อยู่คนเดียวได้อะไรแบบเลยไม่ได้สนใจมากใช้ชีวิตคนเดียวได้ก็เคยดูหนังเล่นเกมคนเดียวไปกินข้าวคนเดียวก็ทำได้อะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ได้โฟกัส
ถ้าคนเดียวได้
ของนินนะก็มีคนมาจีบก็มีแต่ว่าตอนนี้ก็นินก็มุ่งทำงานก่อนต้องซ้อมนินก็มีภารกิจของนินเนาะนินก็ต้องออกกำลังกายต้องให้เวลากับตัวเองและนินก็อยู่คนเดียวก็ happy ด้วยคนที่มาเข้ามาหานินก็ส่วนมากก็คือถ้ามันใช่มันก็ต้องแบบมีเวลาให้นินด้วยแล้วก็เขาต้องเข้าใจเราด้วยไม่ได้ปิดกั้น
สายดูแลตัวเองได้ขนาดได้ในระดับหนึ่งละกันเออเหมือนกัน
ใช่เราก็ดูแลตัวเองได้ก็เข้ามาได้เรื่อยๆเลยค่ะ <laughs> จริง
นี่คือเทปแรกที่เมาส์แบบผู้หญิงผู้หญิงมากนะ
หญิงล้วน
หญิงล้วนแล้วเปิดแบบสเปคหรือว่าเล่าสู่กันฟัง
เฮ้ย จริงจริงหญิงล้วนและหญิงสวยด้วย
ก็ ใช่ฝากเทปนี้นะคะเผื่อบางทีอาจจะเชิญถามไถ่กันอีก
ใช่ค่ะ เอ้า เออถ้าใครอยากให้เพื่อนนิ้นมาอีกหรือว่าเพื่อนรันก็บอกกันได้
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราขอตัวไปกินก่อนนะคะอาหารน่ากินมาก
โอเคค่ะ ใช่ พวกเรา Happy Boy สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด sub ด้วย bye กดกระดิ่งกิ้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 ง
อย่าลืมกด sub กดแชร์ กด subscribe ให้แล้วนะคะ